สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้ มีเขาเรียกอะไรนะ ความลับจากสวรรค์นะฮะ เป็นความลับของ CAPO นะฮะจริงๆก็ไม่ใช่ความลับอะไรหรอกแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ คนไม่ได้สังเกตนะ ผมว่าคนไม่ได้สังเกต แล้วก็ไอ้ความลับเนี่ย ผมมาสังเกตแล้วเริ่มเขาเรียกว่า เริ่มสงสัย เริ่มสังเกต เริ่มสนใจดีกว่ากับ CAPO เนี่ย ก็คือจากจิมมี่วอนนะเราเริ่มเล่นจิมมี่วอนใช่ไหมพอทำ <coughs> เหมือนที่ทุกคนรู้กันคือผมพยายามจะทำวงจรของเขาพยายามทำโมทำกีตาร์ <coughs> ให้มันออกเป็นโทนนั้นพอทำอะไรบ้างเพราะว่าพอเรามาเริ่มสังเกตปุ๊บเนี่ยเราเริ่มรู้ว่าอุ้ยเขาก็โมยับไม่ต่างกับ น้องชายสตีวีเรย์เขาเลยนะฮะโมกระจายเหมือนกัน ฉะนั้น มันเขาก็จะเป็นคนที่เล่น CAPO ด้วยทีนี้เทคนิค CAPO เนี่ยเวลาเราแกะเพลงเขาเนี่ย มันมีความ ลับ ที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่างนะฮะเกี่ยวกับการใช้ CAPO ในของเขานะซึ่ง CAPO ที่เราเข้าใจกันในแบบ ทั่ว ๆ ไปก็คือมันก็คือคาบธาตุเพิ่มคีย์อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมแต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่นั้น มันเป็นเรื่องของเรื่องการดีไซน์โทนของกีตาร์ด้วย แต่โอเคเรา <coughs> ผมจะไม่มาพูดถึงตรงนี้แล้วกันนะครับ ผมอาจจะเอาไปพูดเกี่ยวกับ การดีไซน์โทนต่างๆนานาที่มันลึกขึ้นใน สำหรับ member แล้วกันนะครับที่มันลึกขึ้นไปส่วน <coughs> แต่ว่าสำหรับคน เพื่อนๆทุกคนก็จะมาเหมือนก็คล้ายๆรีวิวกับวิธีใช้ ที่ให้ sound มันต่างกัน หรืออะไรประมาณนี้นะอ่ะสามตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าดีไซน์ที่มันเป็น CAPO แบบ tradition เลยก็คือแบบ โบราณนะครับซึ่งแบรนด์ที่ได้รับความเขาเรียกว่าดั้งเดิมดีกว่า อย่าได้รับความนิยมเลย นะก็คือเขาเรียกว่า Schup ก็คือแบรนด์ Schup เนี่ยแหละสองอันนี้ จะเป็น Schup ส่วนอันนี้จะเป็นของเล่นแบบยี่ห้อ แซมบอง <laughs> Shopee อันนี้เป็นของ Schup ของ Schup นี่จะมาประมาณ1,000กว่าบาทนะ มันจะมีสองรุ่น อันนี้คนละรุ่นกัน แล้วก็ไอ้นี่จาก Shopee อ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงนะ เอามาที่ Schup ตัวแรกครับ ตัวแรกเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็น standard ของเขา <coughs> น่าจะนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> แต่คิดว่าน่าจะ standard แหละนะ คนน่าจะเห็นบ่อยๆ ก็จะมีโลโก้ Schup ตรงนี้ นี่โลโก้ Schup นะฮะ แล้วก็ แล้วก็จะมีใช้วิธีการทำงานใช้เป็นกรงล้อเป็นล้ออย่างนี้ตรงนี้จะเป็นล้อก็คือเราเวลาเราสามารถที่จะดึงออก ให้มันดันให้แน่น ดันให้มันหนีบแน่นมากขึ้นหรือน้อยลงอยู่ที่ตรงนี้กลไกตรงนี้นะฮะ ล้อก็จะเป็นตัวช่วยทำให้ พอเราบีบเข้าไปล็อกปุ๊บก็จะเข้ามาปุ๊บล็อกตรงนี้มันก็จะลื่นได้นะฮะ แล้ววัตถุตรงนี้ก็จะเป็นยาง เหมือน การลื่นอ่ะยางแบบการลื่นด้วยแล้วก็เป็นตัวสัมผัส ที่จะ สัมผัสกับตัวสายแล้วตัวคอข้างด้านหน้า แล้วตรงหลังคอก็จะเป็นยางลักษณะยางเหมือนกันก็คือเป็นตัวกันแบบว่าให้มันหนึบอ่ะแล้วก็ได้จะกันรอยกันหนีบด้วย นะ อันนี้ชับตัวแรก ส่วนนี้ชับตัวที่สอง นะชับที่สองตัวนี้เป็น ผมไม่แน่ใจว่าจะสเปคจะตรงไหมเพราะผมอ่านว่ามันเป็นทองเหลืองแต่ชุบด้วย ไอ้สีดำอ่ะ เคลือบดำแต่ผมว่ามันไม่น่า แต่มันเบากว่านะมันเบากว่าเนี้ยเยอะเยอะเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวผมไปชั่งให้ดูว่าอะไรยังไงบ้าง ก็คือตรงเนี้ยแต่ว่ามันชุบดำแน่นอนแล้วก็ไอตัวยางเนี่ยฮะยางนี่ก็เหมือนเดิมเลยยางเหมือนกันเดะนะเป็นยางแบบเดียวกันรุ่นยี่ห้อเดียวกัน นะแต่อันเนี้ยมันจะไม่เป็นกงล้อละ อันนี้มันจะเป็นหมุดแทน เป็นหมุด เพราะว่าข้างหลังเนี่ยรุ่นนี้มันจะเป็นงี้ฮะมันจะเป็นร่อง มองเห็นปะ เป็นร่องเพื่อให้ปลายของไอ้นี่ฮะ เนี่ยนะเข้าไปในร่อง แต่อันนี้ มันจะไม่เป็นร่อง เห็นไหมมันจะเป็น มันไม่ได้เป็นร่องเป็นแบนๆเหมือนมันจะเป็นร่องสำหรับลูกกิ้งอย่างนี้ดีกว่าแต่อันนี้มันจะเป็นร่องสำหรับ ร่องสำหรับปลายแหลมเอาไว้จิก มองเห็นไหม เนี่ยแล้วมันก็จะ เนี่ยมันจะตรงร่องพอดี ก็เหมือนกันกลไกหมุนกันตรงนี้นะครับ ปรับความแน่นได้ว่าจะให้มัน บีบคอกีตาร์เนี่ยแน่นหรือแน่นหรือแน่นแน่นมากแน่นน้อยว่างั้นเถอะ ส่วนอันนี้ ย่อเลียนแบบ Shopee เนี่ยก็จะมีย่อตรงนี้ วัสดุเนี่ยเป็นเหมือนเหล็กนะ อยากจะบอกว่าวัสดุเนี่ย <laughs> เหมือนจะแข็งแรงกว่าแต่ว่ามันจะมีคมพวกนี้ เวลาจับแล้วมันไม่ค่อยมันดูหนาพรีเมียมนะแต่ว่ามันมีคมพวกนี้มันแบบ เหมือนมันงานไม่ได้ละเอียดมากอย่างนี้ดีกว่าแต่วัสดุดี วัสดุดีมากแล้วก็ <coughs> ส่วนไอ้นี่ก็เหมือนกัน <coughs> แต่ว่าแน่นอนนะ <coughs> เขาไม่ได้เซาะร่องเห็นนะ ก็จะเป็นรอย รายละเอียดของร่องของอะไรพวกนี้มันก็จะไม่เท่าพวกของยี่ห้อชับ นะแต่ว่า <coughs> การกลไกก็ลักษณะเดียวกัน นะ กลไกลักษณะเดียวกัน ส่วนไอ้ตรง rubber ที่เป็นตัวบีบเนี่ยก็ มีความหนึบน้อยกว่า จับรู้สึกว่าเป็นของถูกกว่ามีความตายตายมีความยืดหยุ่นคือความยืดหยุ่นน้อยมีความตายตายถ้าเกิดเอาออกมาแล้วหักน่าจะแข็งแข็งแบบ เหมือนยางห่วยๆอ่ะที่มันตายตายหน่อย feeling ประมาณนี้อันนี้100 เดียวนะส่วนชับเนี่ย1,000 กว่าบาท เนี่ย นี่100 เดียว น่าจะ100 ถึง100 กว่าบาทนะไม่แน่ใจแต่หลักร้อยเนี่ยแหละผมไม่แน่ใจราคานะช่วยนะลองดูใน Shopee ดูในพวก Lazada โอเคเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวมาดู trick ใช้กันนะว่ามันใช้ต่างกันยังไงและให้เสียงต่างกันด้วยเดี๋ยวเรามาดู trick กันกับสามตัวนี้ โอเคเดี๋ยวมาดูนะครับ วิธีการใช้นะครับอย่างไอตัวนี้มันจะได้เปรียบตรงที่ว่ามันสามารถจะปรับระดับความบีบนะครับว่าจะให้บีบมากบีบน้อยนะครับผมเปิดไฟนิดนึง บีบมากบีบน้อยได้มากกว่า นะให้มันบีบแรงๆก็ได้หรือบีบน้อยๆก็ได้ นะปรับระดับความหนีบแต่ถ้าเกิดเป็นแบบไอ้หนีบง้างหนีบมัน จะทำแบบนี้ไม่ได้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะที่ผมค้นพบ ความลับนี้ก็คือ มันจะเวลาเราบีบแรงกับบีบ ให้มันบีบแรงๆอ่ะบีบแน่นๆกับบีบให้มันหลวมหน่อยมันจะให้เสียงที่ต่างกัน นะผมจะเริ่มจากบีบให้มันหลวมๆหน่อย นะ ผมจะ <coughs> เฟส3นะ <coughs> ผมจะให้เป็นบีบหลวมนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะเล่นลิฟต์ อันหนึ่ง สังเกต sustain ครับ แล้วก็สังเกตความใสความออกด้านแหลมของมัน ความจิกของมัน โอเคเดี๋ยวนี้ผมจะให้มันบีบแน่นที่สุดนะครับ ผมจะไขไอ้นี่ตรงไอ้ตัวนี้มาให้มัน บีบมากขึ้น ให้มันบีบกว่านี้ผมจะให้บีบแน่นที่สุดที่มันจะแน่นได้นะ แน่นเปี้ย โคตรแน่นอ่ะตัวนะ นะครับนี่คือทริคแรกก็คือเสียงมันจะใสขึ้นนะครับใสแต่ว่าความกระพือของสายหรือ ambient ต่างๆมันจะหูที่มันเหวี่ยงวูบวูบวูบเนี่ยมันจะน้อยลงมันจะออกแหลมๆแบนๆนะ เนี่ยนะ ฉะนั้นถ้าใครชอบแบบทาบ capo และหึ่มหึ่ม ถ้าคาบ capo แล้วหึ่มหึ่มหึ่มเนี่ย หลวมๆเดี๋ยวผมลองเอาหลวมสุดๆเลย หลวมหลวมมากเดี๋ยวบอด หลวม มันจะมีความ ที่มากขึ้นกว่าเดิม อันนี้คือเจ้าตัวนี้นะครับเสียงเจ้าตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเจ้าชับอีกตัวหนึ่งแล้วผมจะ หนีบหลวมเหมือนเดิมนะตอนนี้แน่นกับหลวมทุกคนรู้แล้ว ว่ามันต่างยังไงแต่นี้ผมจะหนีบให้มันหลวมเท่ากัน พอมันหลวมมากเข้าเราก็ค่อยๆเนี่ยให้พอประมาณพอให้มันแน่น โอเคนี่ชับสีดำครับผม เจ้าตัวนี้ก็ให้เสียงที่มันทึบๆหน่อย มีความแบบทู่ๆนี่หว่าอย่าเรียกว่าทึบมันไม่ถึงขนาดทึบหรอก ทู่ๆนิดนึงมีความแบบ strum มี dynamic มากกว่า compress น้อยกว่า แต่ว่าปลายโน้ตมีความนัวกว่าไม่ได้ใสมากเท่าอย่างเล่นกับ J45 เนี่ยที่เล่นอยู่เนี่ย J45 ก็ผมว่าตัวเนี้ยสวย อ่ะ อีกตัวหนึ่งมาตัวถูกนะครับ เสียงถูกไหม <laughs> มันมีความเป็นบุ๊บโบ๊ะบานๆเสียงมันจะบานๆเหมือนกับว่ามันไม่ได้มี character เสียงที่ character มันไม่ได้สวยงามหรือมันไม่ได้แบบนึกออกใช่ไหมเนี่ยทุกคนฟังออกไหมลองอาจจะต้องใช้หูฟังหน่อยนะใส่หูฟังใส่ ear สำหรับผมเนี่ย เจ้าตัวนี้เหมาะกับเล่นกับกีตาร์ไฟฟ้าเล่นกับ Strat นะเหมือนที่จิมมี่วอนใช้ตัวนี้นะแล้วก็เล่น feel โซโล่โซโล่นะแต่ถ้าเกิดว่า feel strumming เจ้าตัวนี้นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ <laughs> ไม่ค่อย work สำหรับผมเสียงมันด้านนะเสียงมันด้านๆตายๆโอเคเพื่อนๆคิดว่าไงบ้างชอบไหมอะไรที่มันเป็นแบบนี้นะคอนเทนต์แบบนี้นะครับหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงว่าเจ้าสามตัวนี้อะไรชอบอะไรมากกว่ากันนะครับ ก็ ดูมีวิธีการใช้ capo อะไรต่างๆ ที่ อยากจะแชร์ก็คอมเมนต์ไว้นะครับ อย่าลืม subscribe ครับผม บ๊ายบาย